วันนี้หิมะก็มาอีกหนึ่งระลอกแล้วนะคะ มาเบาๆแต่ก็มาเรื่อยๆค่ะ ดูค่ะแป๊บเดียว ทุกที่ขาวโพลนไปหมดเลยค่ะ แป๊บเดียวหิมะขาวไปหมดเลย แอบไปดูน้องสเปโร่ น้องสเปโร่นอนอยู่ในบ้าน แหม ชอบอากาศหนาวแต่ไม่ชอบเข้าบ้านดู โอ้ย แมวอะไรมีบ้านด้วย บรรยากาศดีไหมสเปโร่ หนาวแล้วหนาวแล้วขอเข้าบ้านแล้วเร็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 วโอ้ย ไปเร็ว หางจุกตูดเลยฮะ สวัสดีค่ะทุกคนมากินข้าวกับกบนะคะวันนี้กบกิน ก๋วยจั๊บอุบลค่ะที่กบซื้อมาจากร้านเอเชียนะคะเมื่อวานนี้ที่กบไปทำใบพาสปอร์ตค่ะไปต่อพาสปอร์ตนะคะก็เลยแวะร้านเอเชีย ซื้อก๋วยจั๊บอุบลมาค่ะแล้วก็มีตำแตงนะคะตำแตงใส่กุ้งค่ะ แล้วก็ใช่หลายแล้วก็เหลือเกิน ใส่อันนั้นด้วยค่ะใส่ปลาร้าน้องพรนะคะอันนี้ซื้อมาใหม่เนาะ คือปลาร้าน้องพรเนี่ย ร้านที่กบไปซื้อที่นามูเขาไม่มีนะคะ กบก็จะซื้อ2ยี่ห้ออันนึงชื่ออะไรเนาะขวดสีแดงๆนะคะจะซื้ออยู่2ขวด2ยี่ห้อ2แบรนด์นี่แหละกบว่ามันพอกินได้อยู่สำหรับกบค่ะ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนค่ะเพราะว่าก๋วยจั๊บอุบลยี่ห้อนี้แบบนี้ยังไม่เคยกินกบเคยกินแต่ก๋วยจั๊บอุบลที่ เพื่อนกบที่เป็นคนอุบลนะคะเขาซื้อมาให้ ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าในซองเขามีต้องใส่หมูยอเนาะหมูยออุบลนะคะแต่ว่ากบก็ไม่มีไม่เป็นไรก็อร่อยดีค่ะ แล้วก็ขนมจีนค่ะขนมจีนเนี่ยก็ซื้อมาจากร้านนั่นแหละค่ะพร้อมกันร้านเอเชียพร้อมกันกับปลาร้านี่แหละค่ะก็เพิ่งต้มเสร็จเมื่อกี้นี้นะคะ เดี๋ยวลองกิน สักหน่อยสิ ร้านเอเชียที่เราไปซื้อของเอเชียเนี่ยก็เดินห่างออกไปอีกประมาณ1ป้ายรถเมล์ค่ะ กบก็จอดรถทิ้งไว้แล้วก็เดินไปนะคะก็เจ้าของร้านก็เป็นคนไทยนะคะ เย็นนี้ลูกสาวจะมา เอารถมาฝากไว้ แล้วก็ วันเสาร์ก็คุณพ่อต้องไปส่งเขาไปเที่ยวไปเล่นสกีค่ะ ยังไม่ได้ถามเลยว่าจะไปเล่นสกีที่ไหน <laughs> เดี๋ยวเล่าให้ฟังเรื่องไปทำพาสปอร์ตเนาะ กบทำพาสปอร์ต10 ปีค่ะ ใบพาสปอร์ตของกบเนี่ยจะหมดในเดือนหน้า กบก็เลยไปต่อก่อนนะคะ แต่กบจำไม่ได้ว่าต้องต่อก่อนประมาณกี่เดือน กี่วัน แล้วก็ทำพาสปอร์ต10 ปีอยู่ที่50 ยูโรค่ะ และต้องเตรียมเอกสารอะไรไปบ้าง ก็จะเข้าไปที่ เว็บไซต์ของสถานทูตเบลเยียมค่ะ อยู่ที่นี่นะคะ ตอนแรกกบเข้าไปแล้วแหละแต่ปรับปรุงเขาปิดปรับปรุง แล้วเขาก็ให้เรายื่นเรื่องไปที่อีเมลของเขานะคะ แล้วก็ถามไปว่าเราพาสปอร์ตจะหมดตอนนี้นะ เราก็ถ่ายรูปแล้วก็ เอาให้เขาดูว่าของเราหมดวันไหน เสร็จแล้วเขาก็ตอบกลับเข้ามาทันทีเลยนะคะ บอกว่าให้เราเนี่ยกรอกแบบฟอร์ม มันจะมีแบบฟอร์มสำหรับทำหนังสือเดินทาง1อัน เราก็ดาวน์โหลดออกมา แล้วก็มากรอกข้อมูลที่บ้านเรา แล้วก็อันที่2ก็เป็นแบบฟอร์ม สำหรับเราไปยื่นกระทรวงการต่างประเทศนะคะ ก็จะมีชื่อเราที่อยู่เรารหัสประจำตัวประชาชนเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เซ็นชื่อ แล้วมันก็มีสำหรับคนที่ทำให้ลูกให้หลานด้วยนะคะสำหรับผู้เยาว์เขาก็มีช่องให้กรอกพ่อแม่บิดา หรือคนที่คุ้มครองดูแลเด็กก็จะมี เซ็นไว้เป็นพยาน ก็จะมีแค่2แบบฟอร์มนี่แหละค่ะที่ต้องเตรียมเลยทุกคน อันที่3ของกบก็รูปถ่าย1ใบ ก็ติดไปที่แบบฟอร์ม1รูป แต่ว่ากบน่ะไม่ได้ตัดรูปไป กบถ่ายรูปจากที่นี่แล้วมันมาเป็น4รูปเลย แต่ที่สถานทูตเขาก็มีที่ตัดรูปภาพนั้นเขาก็ไม่ได้นอยกับเรานะคะ เขาก็ตัดให้อย่างดีเลยค่ะ แล้วก็3แล้วเนาะ อันที่4ก็พาสปอร์ตเล่มเก่า พร้อมกับสำเนา1ใบ แล้วก็บัตรประชาชนไทยของเรา แล้วก็ สำเนา1ใบนะคะ แล้วก็ถ้ามีใบเปลี่ยนชื่อใบอะไรมาอย่างกบเคยเปลี่ยนชื่อกบก็ใช้ใบเปลี่ยนชื่อไปด้วย ทะเบียนบ้านสำเนาทะเบียนบ้านอันนี้ขาดไม่ได้พอดีว่ากบเก็บติดตัวมาตลอดตั้งแต่สมัยทำ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องแต่งงานเอกสารเรื่องแต่งงานกบก็ยังมีอยู่กบก็เลยเอาไปด้วย ก็มีไม่เยอะค่ะ 8-9 อย่างที่ต้องเตรียมแค่นั้นเอง แล้วก็ ทำเรื่องแค่15นาทีเองค่ะ คือเร็วมากๆ ไปนั่งแป๊บเดียว15นาทีถ่ายรูปทำอะไร พิมพ์ลายนิ้วมือสแกนม่านตาเซ็นเอกสารเซ็นรายชื่อจบค่ะ15นาทีเสร็จแล้วก็ เขาก็จะมีกระดาษให้เรามาแล้วก็ บอกว่าให้เราไปรับ ด้วยตัวเองนะคะ ต้องไปรับที่สถานทูตนะคะ ใช้เวลาอยู่ประมาณ 4-6 สัปดาห์ 4-6 อาทิตย์นะคะ แต่เขาก็มีวันมาให้แล้วค่ะว่าให้กบไปรับเดือนหน้าวันที่ 23 แล้วก็ยาวไปจนถึงเดือนมีนาคมเลยค่ะ แต่ว่า มันรับได้เฉพาะวันศุกร์เท่านั้นค่ะ น่าจะเป็นวันที่คนเขาไม่มีการนัดหมายเรื่องเกี่ยวกับการทำเอกสารนะคะ เพราะว่ามันมีหลายช่องสำหรับคนที่ทำ เอกสารเกี่ยวกับบัตรประชาชนหนังสือเดินทางอะไรคนที่ร้องเรียนเรื่องเข้าไปเนี่ยเขาจะจัดให้เป็นวันเป็นวันเป็นวันไปนะคะ ส่วนวันศุกร์เนี่ย ในตารางนัดหมายมันจะว่างไว้ มันจะไม่มีวันศุกร์ก็เลยคิดว่าเขาน่าจะจัดตรงล็อกตรงนั้นไว้สำหรับคนที่ไปรับเอกสารนะคะ กบก็เลยโอเคจำไว้ ถ้าเราไม่ได้ไปเองไม่ได้ไปรับเอง เราก็มอบอำนาจในช่องกระดาษมันก็จะมีใบมอบอำนาจให้ใครไปรับ อย่างเช่นกบอยากให้สามีไปรับแทนอย่างเงี้ย ก็ใส่ชื่อสามีลงไป แล้วก็ ใส่ ID card ของเราเอาใบ ID card บัตรประชาชนของเรานะคะ ให้เขาไปแล้วก็ให้เขาไปรับให้ก็ง่ายๆ แค่นั้นเองค่ะ บ้านเราก็ส่งไปรษณีย์เนาะเห็นน้องแพรลูกสาวไปทำก็ส่งไปรษณีย์หรือไม่เราก็ไปรับเองนั่นแหละค่ะ ก็สะดวกดีค่ะ นี่แหละค่ะเอกสารกบก็มีไม่เยอะ แต่ก่อนที่กบจะทำกบก็กังวลนะคะว่าเอ๊ะเขาทำกันยังไง เพราะว่าเข้าไปที่เว็บไซต์แล้วเขาปรับปรุง โทรไปก็มีแต่ระบบตอบรับค่ะ กด1กด2โอเปอเรเตอร์อะไรอย่างนั้นนะคะกบก็เลยเอ๊ะทำยังไงดี ลองส่งเมลไปสิโอ้ยรวดเร็วทันใจค่ะ ส่งเมลไปนะคะ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับคนไหนที่ทำพาสปอร์ตนะคะ หรือคนไหนที่อยู่เบลเยียมนะคะ ก๋วยจั๊บอุบลเนี่ยกบว่าเขาหอมหอมดีนะ ยิ่งเป็นก๋วยจั๊บเส้นสดเนี่ย แล้วก็หมูยอก็อร่อยนะ หมูยอหรือเปล่า หมูยออุบลใช่ค่ะ หมูยอเต็งหนึ่งหมูยอเลขหนึ่งนั่นแหละค่ะ เต็งหนึ่งแหละ มันลงท้ายด้วยหนึ่งอร่อยค่ะ อร่อยอร่อยแบบ อร่อย สมชื่อหนึ่งจริง ๆ ค่ะ เดี๋ยวก็กลับไปไทยนะคะ กบจะไปอุบล <laughs> กบจะไปกินก๋วยจั๊บอุบลไปซื้อหมูยออุบลมาเยอะๆเลยค่ะ <laughs> อีกอย่างหนึ่งที่กบชอบก็คือ เบลเยียมเนี่ยไม่หนาวมากค่ะ อย่างตอนนี้ก็อยู่ที่0 องศาเนาะอย่างเมื่อเช้าอย่างเมื่อวานที่กบออกจากบ้านก็-4 องศา ระหว่างทางที่ขับรถไปก็-8 -9 องศา แล้วก็ทำให้มีหมอกบ้าง แต่ก็ไม่ถึงกับ-10เพราะว่า ถ้าเกิดว่ามัน-10ขึ้นไปเนี่ยเกลือที่เราโรยถนนเนี่ยมันก็ไม่ทำงานค่ะ มันไม่มีผลต่อหิมะ นอกจากเราจะกวาดแล้วก็ใช้รถแทรกเตอร์ใหญ่ๆมาเกตไอ้ถนนหนทางให้มันโล่งค่ะ ซึ่งมันก็เป็นอันตรายต่อคนใช้ถนนนะคะ แถม บางทีเราขับดีๆ control รถดีอยู่แล้วอะแต่มันลื่นอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราอาจจะเป็นอุบัติเหตุตกถนนหรือไม่ก็ลื่นไถลไปชนกับรถที่เขาจอดอยู่ข้างบ้านข้างเรือนหมายถึงตอนที่เราเลี้ยวทางแยกนะคะเราขับไปชะลอชะลอแล้วเราจะเลี้ยวแล้วมันไม่เลี้ยวนะคะมันไปไถลไปชนกับรถคนอื่นมันเป็นอันตรายค่ะแบบนั้นนะคะ ตอนนี้ก็สามีกบก็ไปทำงานแล้วก็จะแวะซื้อ ผักกับ เนื้อมาทำกับข้าวเนาะวันนี้เมนูตอนเย็นของลูกสาวก็เป็นฝีมือกบที่จะทำ หมูยัดไส้ อะไรนะ พริกหวานกบเคยทำให้สามีไปแล้วเนาะกบเคยทำ ลงคลิปไปแล้วแล้วค่ะ ตัวนั้นอ่ะมันหวานมันอร่อยมันหอมสามเกลอนะคะรากผักชีกระเทียมพริกไทยนั่นแหละค่ะกบจะทำให้ลูกสาวแล้วก็คุณพ่อเขาจะทำหมูอะไรของเขาไม่รู้ไอ้เนื้ออะไรของเขาก็ไม่รู้นะคะเขาจะทำกินด้วยกันสองคนอันนั้นกบไม่กินเพราะว่ากบมีเมนูของกบแล้วเพราะว่ากบจะทำแกงขี้เหล็กค่ะแกงขี้เหล็กที่ซื้อมา ช่วงนี้ที่กบซื้อมาจากร้านเอเชียที่บราซิลกบทำกินยาวไปเลยค่ะ เพราะว่ามันอยากกินอะไร ที่มันไม่ใช่อาหารฝรั่งนะคะช่วงนี้อยากกินอาหารไทยๆก็กะว่าจะทำแกงขี้เหล็กแต่ก็ไม่มีหนังหมูไม่มีหมูสามชั้นนะคะก็เคยทำเส้นหมูสามชั้นแล้วค่ะแบบเคี้ยวไม่รอดค่ะ <laughs> ก็เลยไม่ทำละ กบว่าจะทำแกงขี้เหล็กใส่กุ้งกับ ปลาแซลมอน <laughs> คือเราไม่มีอย่างอื่นที่เหมือนชาวบ้านไงคะเราก็จะทำใส่ไอ้นี่แหละแล้วเราก็กินคนเดียวค่ะเพราะลูกสาวก็ไม่กินอยู่แล้วแหละไอ้ กุ้งปลาแซลมอนไอ้กุ้ง เขาไม่กินกุ้งแล้วก็ปลาแซลมอนเขากินแต่ว่าถ้าจะทำเป็นแกงไอ้แบบนี้เขาคงไม่กินสามีกบก็ไม่กินค่ะแกงขี้เหล็ก นั่นแหละค่ะแล้วกบกินคนเดียวเอง <laughs> อ่ะโม้มาเยอะละคุยมาเยอะละโม้จริงๆค่ะคลิปนี้เป็นคลิปโม้จริงๆค่ะไม่รู้ว่ายาวกี่นาทีนะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วกบก็ทำกับข้าวแล้วก็ไม่ค่อยได้คุยนะคะนิดหน่อยๆแล้วก็ไม่ค่อยได้เห็นหน้ากบนะคะหลายๆวิดีโอ มีบางวิดีโอที่กบมีเรื่องมีราวกบก็จะมานั่งคุยอย่างนี้แหละค่ะวันนี้ก็ อากาศมันดีดีแบบว่าไม่ได้ ออกไปไหนไม่ค่อยได้ <laughs> อยากให้ทุกคนได้เห็นค่ะจากคลิปวิดีโอคลิปที่แล้วที่พาเดินเล่นนะคะตอนนี้ก็บรรยากาศก็ยังเหมือนเดิมค่ะสวยงามเหมือนเดิมด้วยหิมะปกคลุมไปหมดเลยค่ะสูงมาก ออกไปข้างนอกตอนนี้ก็ไม่ อุณหภูมิเท่าไหร่ ไม่เยอะนะคะอุณหภูมิข้างนอก0 องศา ตอนนี้0 องศาค่ะอีกไม่นานก็จะ-2เห็นไหมคะว่ามันไม่ได้หนาวค่ะแต่มันรู้สึกว่าเย็นเย็นเย็นสบายค่ะถ้าคนที่ชอบอากาศหนาวก็มาได้ค่ะมันไม่ใช่หนาวแล้วมีลมฟู่ฟู่แล้วแบบปากแตกนะคะมันไม่ใช่มันออกไปแล้วมันเย็นชื่นนะคะมันเป็นอย่างนั้น ถ้าใครชอบก็มาเที่ยวนะคะ ขอพักไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะกลับมากินอีกทีค่ะ ขอลาทุกคนไปก่อนดีกว่าค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของกบตลอดมาค่ะ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมา จะคอมเมนต์หรือไม่คอมเมนต์ก็ไม่เป็นไรค่ะ อิ่มใจกับยอดวิวที่เห็นในแต่ละครั้งยังมีคนดูยังมีคนติดตามอยู่นะคะ ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ วันนี้ถ้าทำอะไรไม่เหมาะสม กินข้าวหรือพูดคุยไม่เหมาะสมก็ขออภัยขอโทษด้วยทุกประการเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนเดี๋ยวมีอะไรจะมาเล่ามาคุยกันอีกค่ะ หรือว่ามี วิวสวยๆมีกิจกรรมอะไรดีๆ เดี๋ยวมาเล่า มาทำให้ทุกคนได้ดูอีกนะคะ เมนูอาหารยังมีเหมือนเดิมค่ะ แต่จะเป็นอะไรในแต่ละวันก็แล้วแต่ว่า ไอ้กบคนนี้มันหิวอะไรนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ